พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับเราอยู่กันที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะเนี่ยเป็นทางเข้านะครับด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไป ระหว่างรอเข้าไปชมเรือหลวงนะจักรีนฤเบศรเด็กๆก็กินไอติม
ไม่ใช่เรือเหลืองเรือเหลืองเขาให้เข้าตั้งนานแล้ว
เขาให้เข้าตั้งนานแล้วแต่เราต้องโอเอก่อนนะครับเราต้องกินไอติมกันก่อนก่อนเข้าไปนะครับ อ่าน้องพีชน้องพลอยด้านหลังเราคือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะ
ไปแล้ว
นี่
พีล่ะ
มันร้อนมากวันนี้แต่เราก็มาเที่ยวกันใช่ไหม
แต่จ้า
แดดจ้า
อืม
กินอิ่มกันหรือยัง
เยี่ยมกันแล้ว
เหรอกินอะไรไปบ้างเมื่อกี้
หมูบ้านใหญ่
หมูไม่ใหญ่ด้วย
ไอติม
ไอติมด้วยโอ้โหพร้อมแล้วใช่ไหม อีกคนนึงหายอ่ะอีกคนนึงหาย
หมูไม้ใหญ่เหมือนใช่
ครับเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรใหญ่มาก โอ้ เขาเปิดให้ชมนะเก้าโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆเข้าไปดูข้างในกัน เนี่ยตรงทางเข้านะ
น้องปอยไม่กล้าขึ้น
เข้ามาด้านในนะเราก็จะมี วิวนะครับวิวให้นั่งนะครับ ไหน ไหนลูก โอ้เรือเก้าหนึ่งหนึ่งนะ นี่ธงชาติไทยนะครับ อ่าเรานั่งรอแม่ป๋อนะชมวิวเรือนะครับ โน่นมีลำหนึ่งโน่นอยู่ไกลๆเลยลูก นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะเรารอแม่ป๋อก่อน เกาะใช่ไหมลูก อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไปเลยเดี๋ยวเราไปขึ้นทางนี้กันนะครับ เร็วๆวิ่งมันร้อน โอ้เนี่ยด้านในเนี่ยเขาจะมีอะไรบรรทุกเนี่ย เนี่ยอะไรบรรทุกอ่ะนี่เรือใช่ไหม
เรือสิ
เรือสิ แต่เขาบอกว่าให้ขึ้นทางนี้นะ เนี่ยเด็กๆมาขึ้นทางนี้กัน เจอแล้วนะครับเนี่ยทางขึ้นนะครับมันจะลึกลับนิดนึง โอ้โห เราต้องปีนป่ายเข้าไปนะครับ ใช้ความสามารถความแข็งแรงของแต่ละคน มันชันมันชันมันชัน เนี่ยต้องใช้ความสามารถนะโอ้โหแข็งแรง แข็งแรงมากอ่ะ
นี่เป็นคนเดียวที่ปีนได้
โอ้มันแคบมากเลยนะ เอาแม่ป๋อพาเด็กเข้าไปนะ
เด็กกลัว
อ่ะเด็กกลัวเด็กกลัวเอาข้ามมาเดี๋ยวพ่อจับมือ
เนี่ยที่เปิด
พ่อจับมือพ่ออุ้ม
ตกไปนานๆนะ
อ่ะต่อไป เนี่ยพอเราขึ้นมาด้านบนนะตรงเนี้ยก็จะเป็นวิวทะเล แล้วก็มีเรือเยอะๆเลย
เนี่ยเขาบรรจุเรือที่เรือลำเล็กๆอ่ะแม่นะ
สุดลูกหูลูกตานะ สวยงามมากมี
โอเคแล้วมัน ลังตัวบนตกลงไปนะ
<laughs> เก็บได้ลูก มีเด็กกลัวนะ อ้าวตรงนี้นะจะมีตะข่ายแล้วก็จะน่ากลัวนิดนึง นะครับเด็กๆต้องระวัง
วิ่งขึ้นไม่งั้นเป็นอันตราย
<laughs> ใช่ใช่ว้าวเราขึ้นมาข้างบนแล้ว ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับอ่ะเดินไปลูกเดินไป โอ้เนี่ยนะครับ
โอเคตรงนั้น
โหตรงโน้นตรงโน้นปะเดินไปดูตรงโน้นครับ
เรืออีกลำนึงนู่น
อ่าเนี่ย
มีลาน
นี่ก็มีเรือ
อันนี้อะไรอ่ะ
ตะข่ายกั้นอย่าให้เด็กตกลูก เนี่ยวิวสามร้อยหกสิบองศาเลย เด็กต้องเดินตามรอยนะ พีท พีทต้องเดินตามรอยเส้นสีเหลืองนะครับ ขอต้องเดินตามรอยเส้นสีเหลืองนะ ไปเลยไปเลยโอ้โห
ทำไมต้องทำตามพีทด้วย
เราจะไปดูตรงโน้นนะตรงหัวเรือ หัวเรือมันจะมีเรืออีกลำหนึ่ง
สามร้อย
เดี๋ยวเราจะเดินหัวเรือกันนะครับ ตามเส้นสีเหลืองไปเรื่อยๆ ใครไปถึงธงชาติไทยก่อนคนนั้นชนะนะพีท โอเคไหม พีทวิ่งเร็ว มองตามหนูให้ทันนะ ตรงนี้จะชันมากนะเด็กต้องวิ่งขึ้น โอ้โห เนี่ยเรามาถึงแล้วนะธงชาติไทยนะ พ่อมากับน้องพีทมาถึงก่อนเพื่อนเลย พี่พลอยอยู่ข้างล่างลูก เห็นยังเห็นยังมองไปข้างหลังสิลูก พี่พลอยอยู่ข้างล่างนะ โด เดินมาแบบ หมดเรี่ยวหมดแรงมาก นี่ก็คือวิวด้านบน ท้ายเรือนะ
ดี ไป
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นวิวทะเล นี่ก็จะเป็นเรือ อีกลำหนึ่งนะ
ไหนรถเราไหนรถเรา
รถเราจอดอยู่ไหนเนาะหาไม่เจอ
พี่ปอย
มีคนเนี่ยโวยวายร้อนมาก
นี้ค่ะคนนี้
<laughs> ใช่
นี่เลยเนี่ย
จริงๆลมเย็นมากเลยนะด้านบนนะ แต่น้องพีทอะร้อน
โกรก
หมวกก็ไม่ยอมใส่ด้วย
สังเกตได้จากกระโปรงแม่ป๋อลมโกรกสู้
ไปพวกเราไป โอ้อากาศดีมากเลยอ่ะ
แม่มีน้ำแข็งนะเอาไหม
มีเด็กบอกว่าร้อนเนี่ยไปเราไปดูหัวเรือกันดีกว่า อันนั้นเมื่อกี้เป็นท้ายเรือนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหัวเรือนะครับ
ยังเปลืองร้านกาแฟร้านนั้น
โน่นตรงโน้นเขาก็เอาหินมากั้นนะน้องพลอย
จ้า
แต่ตรงโน้นอ่ะเป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะน้องพลอยรู้หรือเปล่า
ไม่รู้เพราะอะไรอ่ะ
อ่าถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะบอกน้องพลอยหน่อยว่าตรงนั้นเป็นเกาะอะไร
กะงู
โอเค
กะงู
โน่นแม่ ใครจะลงนะต้องต่อแถวลงนะ ร้อนๆลงกันยัง
ลงกันแล้วร้อน
ร้อนโอเค
ตรงไหน
นี่คือด้านบนของเรือนะ อีกชั้นหนึ่งแต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้นะครับ
เร็วเร็วร้อนจะมาติดตาม
เนี่ยมุม ด้านหัวเรือนะ หัวเรือนะครับเด็กๆ เนี่ยเนี่ยตรงนี้คือด้านท้ายเรือนะ
สั่งหมดแล้วเราตรงอันนี้
ส่วนตรงนี้เราจะมาอยู่ด้าน หัวเรือกันกับพี่พลอย พี่พลอย สนุกไหมวันนี้ สนุกใช่ไหมแต่ว่าร้อนมาก อ้าว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะ บ๊ายบาย